ขณะนี้เวลา 12:38 น.ครับขบวนรถโดยสารธรรมดาขบวนที่464เอ้ยขออภัย463 463จากพัทลุงปลายทางสุไหงโกลก กลายเป็นว่า463มีปัญหาแทนนะครับ จากเดิม985ก็เคยมีปัญหาตอนนี้463กลายเป็นปัญหาแล้วนะฮะ985ไม่เคยมีปัญหานะครับแต่มีคันเดียวที่มี463กับ464นะฮะ ถามว่าบ่อยไหมนะครับที่463มีปัญหา ส่วนมากนะฮะ ไม่ค่อยบ่อยนานๆครั้งนะครับ ตอนนี้ออกสุไหงปาดีมาแล้วนะฮะช้าไป
โอ้30กว่า
30 นาทีนะฮะซึ่งล่าช้ากว่ากำหนดเวลา ซึ่งออกก็น่าจะล่าช้ากว่ากำหนดเวลาด้วย นะฮะ น่าจะน้ากับน้าพหุไปด้วยกันนะครับ น่าจะเอาของ986ไปใช้นะฮะ วันนี้เลื่อนก่อนเวลาอีกอะกล้อง
จริง
เนาะ
อันนี้ครั้งแรกไหมอ่ะที่ว่ามาเลื่อน
ใช่ครั้งแรกเลยแหละ
ถ้าตามปกติก็เอา986ออกก่อนแล้วก็38ถอย
ใช่แต่ว่าวันนี้มาแปลกแล้ว38
เคยมีอยู่ช่องสมภารสเตียวันเคยนั่ง463แต่ว่าใช้อันตอมแล้วก็ เอาฮิตาชิของ38มาใช้
คือพี่แอดจะบอกว่า ถ้าเกิดเอา4113มาใช้อ่ะอันนี้อ่ะ
หนัก
ไม่เคยเป็นปัญหา
ไม่ค่อย
คันนี้อ่ะไม่ค่อยมีปัญหาหรอกแต่ถ้าเอาหัวที่สภาพเก่าแก่มาใช้นะโอ้ย ปัญหาเยอะ463
สี่ โหแอด
เพราะป่านนี้อะ
447เกือบ6 โมง
มันช้าตรงที่463นี่แหละ ถ้าไม่ช้าก็น่าจะ
หลีก
มันรอหลีกแหละ ไม่เข้าใจใครเป็นคนจัดหัวรถจักรมาใช้วะ แขวงหาดใหญ่เขาก็ไม่ดูให้ดี
น่าจะเอาไปซ่อมที่มักกะสัน
แล้วประเด็นมันจะพุ่งไปกับอะไรก่อน โอ้โห
เสียงว่าจะสตาร์ท
4212นะครับ เตรียมสตาร์ทเครื่องนะฮะเพราะว่า รอ464ก่อนนะครับนะ มันน่าจะรอ464ก่อนไหม ก่อนต่อขบวน
หัวจากหาดใหญ่น่าจะเปลี่ยนกับทุ่งสงไม่ก็สุราษฎร์
ประเด็น986ก็ต้องรอหัวสำรองอีก น่าจะมีหัวสำรองอยู่ที่ยะลาละ1คัน
เคยนั่ง463ล่าช้าอยู่ถึงหาดใหญ่10 โมง
โอ้
แล้วก็ถึงอีกทีนู่นเกือบ ก็คือ451ก็ล่าช้าตาม
เท่าไหร่ตอนนั้นถึง
ประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมงกว่า
นี่กี่โมง
ประมาณ3 โมงเกือบ4 โมง
โอ้
451ครับอันนี้451
อ๋อ
463นี่หนักกว่าเดิม
โอเคเดี๋ยวเราไปดู463